รีวิวกล่องสุ่มจากบ่าวอาร์ม Let's go นี่คือกล่องสุ่มกระป๋องตอกของบ่าวอาร์มนะบ่าวอาร์มได้จัดเซตนี้มาให้เราโดยเฉพาะนะครับ
ตอนนี้บ่าวอาร์มก็ได้ส่งกล่องสุ่มจกปรุ่นบ่าวอาร์มรุ่นเทพรุ่นเซียนเลย รุ่นนี้น้องชายบอกว่าอยากลองมานานบ่าวอาร์มได้จัดลงในกล่องสุ่มแล้ว มีพร้อมทุกอย่างคือรับของปุ๊บตอกได้ปั๊บเลย เดี๋ยวบ่าวอาร์มจะไปส่งแล้วก็ให้น้องมารีวิวว่าเป็นแบบไหนเจอกันเด้อจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับว่ากล่องสุ่มบ่าวอาร์มนี่มันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งบ่าวอาร์มบอกว่าจัดมาให้แบบจุกๆเต็มกล่องโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับทุกคน โอ้ยอะไรวะเนี่ย้
โอ
มูยแม่เจ้าเต็มกล่องจุกๆเลยเด้อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี่มันจะมีอะไรบ้างกันแรก จุกนม อืมได้ feel อยู่ เบยให้ฟองน้ำฉันมาให้ฉันเอาไปล้างจานหรือเปล่านี่ ให้ขนมปังฉันมาสงสัยเห็นฉันหิวกันดิ
อืม
หรือมันเอาไว้ทำอะไร
ไม่กิน
กินแน่นะ
กิน เอาไว้ทำไม
ไม่ กลอืม เบยแกให้อะไรฉันมานี่เซลฟี่แบบกระชับ
หอมสดชื่น
พูดบ่ออกเลยปอกแน่นปุ๊บเลย ให้อะไรมาไอ้เหี้ยไห่ฟอยอันนี้ให้ฉันเอามาทำอะไรเนี่ยกล่องสุ่มแกนี่แม่งแปลกๆวะไอ้บอสหยิบมาสักชิ้นดู โว้ยนี่มันของ limited เลยนี่หว่า
อืม กินหึงเลยใช่แล้วไม่รู้จักล่างเนาะแก
เฮ้ยได้กระป๋องตอกยาวมาเว้ยแกคิดว่าของฉันยาวเท่านั้นเลยนี่
โดนแบนแน่มึง
ให้ทิชชู่ฉันมาโอ้อันนี้คือเขาเอามาทำอะไรนี่เอามาเช็ดเหงื่อเช็ดหน้าเหงื่อ ให้มาทำอะไร
เอามาล้างจาน
เอามาล้างจานอ๋อเห็นบ่าวบอสล้างจานบ่อยนะอ่ะเสร็จล้างจาน limited กูเอามาใช้ดอกกูเอามาใช้ลื่นๆอ่ะกูดูทรงแล้วแหละบ่าวอาร์มนี่มันสายตอกอยู่แล้วเนาะ
สภาพ
เบยฉันว่าแล้วตรงมีกระป๋องสั่นเมื่อกี้กระป๋องยาวฉันบอกเลยว่าฉันตอกไม่ได้มันหลวมนี่กระชับมิตรของฉันมันเท่านี้แหละเก็บไว้ตอกอันนี้ชอบตอกมาไหนๆเหลือละเหลือชิ้นสุดท้ายละ ไหนมาลองดูนี่ดูมันจะลองขอชีวิตบ่ อันนี้เอาไว้แต่งหน้าเดี๋ยวฉันจะให้ดู
เออ อืม
อุ้ยปัดแก้มเด้อจ้ะ เดี๋ยวกูมา กูจะต้องไปลองเทสของก่อนว่าของที่บ่าวอาร์มส่งมานี่มันใช่ดีไหมมึงรอกูอยู่นี่นะโอเค ว้ายกูได้ของดี